ความลับโลกทิพย์
การที่เราทำตนให้ดีก่อนที่จะใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องเป็นการข้ามขั้นตอน ซึ่ง มันใช้ปรับใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับ จากเรื่องที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของ หนู ที่เข้ามารบกวนในบ้าน ผมก็ได้บอกวิธีไปแล้วว่าทำให้เรา ถูกต้องทุกอย่าง มันก็จะไม่มีเจตนาหรือเป็นบาปเป็นกรรมก็น้อย ที่เราจะใช้วิธีสุดท้าย เช่นใช้กรงดักหนูนะครับ อันนี้เรื่อง ยาเบื่ออะไรเนี่ย คือผมเชื่อว่าพวกเราส่วนใหญ่ไม่ใช้ เพราะว่าวิบากกรรมพวกเราเห็นกันมาหมดแล้วนะครับ แต่คราวนี้กลับมาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการ จ้างลูกจ้าง ผมได้ให้คำแนะนำกับเคสหนึ่งก็คือเคสที่ มีท่าน ที่เป็นนายจ้างนะครับ ได้คุยกัน แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าลูกจ้างเนี่ย เหมือนขยันหรือเหมือน ไม่ขยัน ตกลงคือมันสรุปไม่ได้ ผมก็เลยตั้งคำถาม เพราะฟังดูมันยังสรุปไม่ได้ว่าตกลงเขาดีหรือเขาไม่ดี ผมก็เลยถามคำถามไปว่า พี่ได้มอบหมายงานให้เขา อย่างชัดเจน ถูกต้อง แล้วหรือยัง พี่คาดหวังผลอย่างไรพี่เคลียร์ คำสั่งงานให้เขาชัดเจนแล้วหรือยังพี่ให้ timing หรือระยะเวลาเขาชัดเจนแล้วหรือยัง การที่พี่จะจ้างเขา มาทำงานอะไร ผมเห็นแล้วว่าคุณพี่ไม่ได้ชี้ชัดลงไปว่าให้เขาทำอะไรเวลาไหน ไม่มี จะกินจะนอนก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้ว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเห็นในภาพที่ผมมองของผมเองคือ คนที่เป็นพนักงานเนี่ย น่าจะไม่ได้ขี้เกียจ แต่ เขาเป็นชาวบ้าน เขารอคำสั่งนายถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคำสั่ง เขาก็ทำงานนะแต่เขาก็ทำไปในแบบที่เขาคิดว่าถูก นะแล้วก็เขาคิดจะพักเวลาไหนเขาก็พักซึ่งเราไม่ได้บอกเขาว่าต้องพักเวลานี้เวลานั้นเพราะว่ามันไม่ได้เป็นงานโรงงานหรืองานบริษัท เป็นงานที่จ้างกันในบ้านอะไรกันปกติ อันนี้ feedback ที่มา จากคุณพี่มาของผมคือ เขาเหมือนเขาขี้เกียจแต่ผมเห็นกับตาว่าไม่ใช่ ผมเห็นว่า คำสั่งงาน ยังไม่ถูกพี่ยังสั่งพี่ยังทำที่ตัวเราไม่ถูกต้องครบถ้วน ก่อนที่จะตำหนิเขา หรือก่อนที่จะคิดแทนเขา เพราะฉะนั้นมาดูว่าหนึ่ง ในแต่ละวันพี่ได้สั่งงานเขาชัดเจนแล้วหรือยังพี่อย่าลืมนะคนไม่เหมือนกัน คนไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเขาก็ชอบที่จะให้เจ้านายเนี่ยสั่ง บางคนไม่ชอบ นะแต่โดยทั่วไปแล้ว อันนี้คำสั่งของนายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าการพูดรุนแรงแต่หมายถึงว่า เป็นการสั่งงานธรรมดาว่าวันนี้เธอทำแบบนี้นะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เธอทำแบบนี้ให้จบแล้วกันนะอันนี้คือคำสั่งงาน นะครับไม่ได้หมายถึงคำสั่งรุนแรงอะไรเพราะฉะนั้นคุณพี่ที่ผมเห็นคือคุณพี่ยังไม่ได้ มอบหมายงานให้เขาอย่างชัดเจนนี่คือคีย์ ถ้าตรงนี้เป็นหน้าที่ใครไม่ใช่หน้าที่เขาเป็นหน้าที่ของเจ้านาย ที่จะต้องทำการสั่งงานให้มีความชัดเจนว่าช่วงเช้าถึงเที่ยงเธอจะพักเวลาไหนไม่ว่ามันเป็นงานที่อยู่ในบ้าน แต่เช้าถึงเที่ยงนี้พี่อยากเห็นเธอ ไปขุด เรียกว่าอะไร ไปถางหญ้าตรงนี้ยกตัวอย่างนะครับไปถางหญ้าแนวนี้ เอาให้หมดนะแนวนี้ เราก็กะดูว่าถ้าไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรแต่มอบหมายให้ชัดเจนภายในอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นี่จะเป็นการวางแผนระยะกลางขึ้นมานิดหนึ่งนะครับไม่ใช่รายวัน ภายในอาทิตย์นี้ให้เธอ ทำทั้งแนวนี้ให้หมดเลยนะส่วนวันนี้ทำแนวสั้นๆตรงนี้ก่อน แล้วก็ภายในอาทิตย์นี้พี่คาดหวังให้เธอได้ เคลียร์ของกองนี้ออกไปจากตรงนี้เสียแล้วให้เอาไปทำอะไรต้องบอกเขาให้ชัดเจนเพราะอย่าลืมว่าลูกจ้างก็ไม่กล้าตัดสินใจและไม่กล้าทำลายไม่กล้าทิ้งของเหล่านั้น ดังนั้น อยากให้คุณพี่ดูที่ตัวเองให้ ชัดเจนก่อนว่าเราเป็นผู้จัดการที่ ทำหน้าที่เราได้ดีแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นหลายที่ ลูกพี่อย่าลืมว่าผม ผ่านการทำงานบริษัทมา เอาว่าจริงๆแล้วเกิน20ปีแน่นอนบริษัทนะงานบริษัท ผมเห็น ระหว่างการที่ผมเป็นลูกน้องและ ในช่วงที่ผมได้เป็นผู้บริหารระดับต้น แล้วก็ไปผู้บริหารที่สูงขึ้นมา ผมเห็นเลยว่า ความเหลื่อมล้ำความต่างจิตต่างใจความคิดระดับความคิดและบุคลิกของคนมันต่างกัน จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องรวบความให้ได้ว่าเราเนี่ย ในฐานะหัวหน้าเจ้าของผู้จัดการ เราอย่าเพิ่งสรุปเขาเพราะเขาลูกน้องแต่ละคนบุคลิกไม่เหมือนกัน แต่หลักการจะต้องเหมือนกันคือ เราจะต้องเป็นผู้มอบหมายงานให้อย่างชัดเจน เราต้องตรวจที่เราถามว่าทำไมเป็นแบบนี้ทำไมผมคิดแบบนี้เพราะผมทำงานกับฝรั่ง ผมทำงานกับคนญี่ปุ่นผมทำงานกับคนเกาหลีคนจีนคนอินเดียคนออสเตรเลีย นอร์เวย์สวีเดนผมทำมาหมดแล้ว รวมถึงคนอเมริกัน นะซึ่งผมเห็นแล้วว่า คนไทยไม่เหมือนกับพวกเขา ดีอย่างเสียอย่าง แต่พวกเขาเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาไม่จับผิด เวลามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาจะไม่โทษตัวคน นะมีนายเป็นคนไอซ์แลนด์ โอ้มาจากแดนหนาวมาก นายผมนี่เป็นฝรั่งที่นับถือมากเพราะว่าผมเคยทำผิด แต่เขาไม่โทษผมเขาบอกว่าระบบไม่ดีนะเขาไม่มีนโยบายในการโทษคนนะเขาระบบไม่ดีแก้ที่ระบบ โอ้โหผมจำยันวันตายเลยเพราะวันนั้นผมผิดจริง ผมผิดจริงๆต้องโทษผมแต่เขาไม่โทษ เขาให้เกียรติเรา จนเรามานั่งจำไปตลอดชีวิตเนี่ยนั่นกี่ปีแล้วอะว่า นี่คือการ เป็นผู้บริหารเป็นเจ้านายที่มี เขาเรียกว่ามี วิสัยทัศน์ก็ดี มีความสามารถสูง ดังนั้นต่อไปนี้ เรา จะต้องดูตัวเราให้ดีที่สุด สิ่งที่เขามอบหมายมาเราทำให้สำเร็จ แล้วก็ ถ้าเราเป็นนายจ้างจึงบอกพี่ว่า ลูกจ้างจะแฮปปี้ ถ้าพี่ พูดคุยกับเขาอย่างชัดเจนว่า งานและหน้าที่ของเขาคืออะไรในแต่ละวันถ้าเกิดเราไปจ้ำจี้จ้ำไชเขาไม่ได้พี่วางแผนไปตลอดทั้งเดือนหรือปีก็ได้ว่า งานทั้งหมดเธอทำอะไรบ้าง ในแต่ละวันเธอต้องทำอะไรในอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งงานอะไรต้องสำเร็จ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งโทษลูกน้องแล้วคิดว่าเขานี้ขี้เกียจ หรือว่าอะไรไม่เพราะลูกน้องบางคนก็จะสวนมาบอกว่าก็นายไม่สั่ง เวลาเขาพูดกันเขาพูดลับหลังนี่เขาพูดท่ามกลางเพื่อนว่าก็มึงไม่สั่งกูเอง มึงมีหน้าที่เป็นผู้จัดการมึงไม่พูด มึงปล่อยให้กูคิดเองแล้วมึงก็มาโทษกูเวลางานไม่เสร็จ เห็นไหมครับต่างจิตต่างใจเขาผิดไหมเขาไม่ผิด เจ้านายผิดไหมเจ้านายก็มีส่วนต่างคนต่างมีส่วนตกลงอยากหาที่คนหาที่ระบบ ดังนั้นผมถึงเอามาเรื่องที่เล่าเรื่องหนูมันเรื่องเดียวกันนะคะว่าเราลองดูที่เราเศษอาหารมีจริงไหมเห็นไหมพอผมแคะไปท่านแคะไปทีละหน่อยลูกศิษย์บอกว่า จริง เขามันมีเรื่องเศษอาหารเข้ามาแล้วไปสำรวจเถอะเสร็จแล้วถ้าจะใช้วิธีสุดท้ายก็คือเอาหนูเนี่ย ดักกรงนะครับดักกรงไปแล้วไปปล่อยมันก็ถือว่าเราไม่มีเจตนา บาปก็มันน้อยมากอ่ะ มันน้อยมากแต่ เราก็จะได้เข้าใจการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องและฝึกฝนในตัวเองแบบนี้ไปนะครับ โอเคให้คำแนะนำประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ